เดี๋ยวเราหยิบแม็ก นับสามสองหนึ่งไปคว้าปืนแล้วก็สตาร์ท เดี๋ยวให้กรรมการเป็นผู้ปล่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีม้วนออกด้วยเว้ย
จริงจังไหมวะ
จริงจังอ่ะ เอาละ
หันหลังให้หน่อยพี่หันหลัง
หลังนะเอาให้ให้คนกลางสัญญาณ
กรรมการนับหน่อยครับ
หนึ่งสอง
ไม่โหลดนะ ไม่โหลดนะ
Reload เอาแล้วมึง
เย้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  โอ้ยลูกเยอะจังวะ
ไม่โดนเหรอวะ โอ้ยยิงนัดเดียวไม่โดนแล้ว
หมดแล้ว
auto ใส่กูเฉยเลย
โอเคครับการเล่นของเงาสุริยัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บ ครับขอบคุณครับเจอกันได้ที่แพนด้าครับ
ขอบคุณครับ
โอเค โชคดีแบตกำลังจะหมดพอดีแต่เก็บได้หมดเลยเดี๋ยวลองดูนะ
ยิงโดนไหมโดนไปสองเม็ด
เอาคือแต่
ใครยิงหลังกู
auto ใส่กูเฉยเลย
รอดเวสกูตลอด
ไม่มียูเดนดิ้นเลย ไม่มีอยู่เด่นเลย